สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาในชุดหมาหลงครับ เป็นหยังคือว่าหมาหลง สามสีครับ เห็นผมเห่านะครับ ตกใจนึกว่าแม่นหยัง เห็นเพิ่นเห่านึกว่าเพิ่นเห่าใบตองกล้วย เอาไปเอามาบ่แม่นครับ เพิ่นจำเจ้าของบ่ได้ เพราะว่าเอาผ้าขาวม้ามาโพกหัวครับ <laughs> เพิ่นก็มาเบิ่งใกล้ๆแล้วเพิ่นก็จั่งจำได้ เพิ่นจั่งดีใจนะครับ โอ้ย หมาหลงครับ มื้อนี้ได้เห็ดมาครับ พอดี อั่น แม่นกเก้อเพิ่นเอาเห็ดมาฝากเนาะครับผม เห็ดหยังล่ะแหน่พี่น้องนี่ เห็ดระโงกเนาะ เห็ดระโงกแบบบานครับ ก็จะมีเห็ดอิหยังล่ะอีก เอ้อ มีหยังล่ะ มีทะยาย ไผหยังหยังทะยาย <laughs> เห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้งก็มีเด้อครับ เห็ด อ่า นี่ครับ เห็ดเผิ้งนี่เราต้องเอาไปต้มก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องแยก นี่ครับดอกใหญ่ๆ เห็ดเผิ้งอีตันพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผาะนะครับ นี่ได้ประมาณนี้ครับ แกงได้หม้อหนึ่งครับ มื้ออื่นก็จะไปใส่บาตรนะครับ แกงใส่บาตรนำนะครับ นี่ครับนี่ เห็ดเผาะต้องแยกต่างหากพี่น้อง เพราะว่าต้องไปต้มเห็ดเผิ้งก่อน พอดีแม่นกเก้อเพิ่นก็เอา เอ่อ ล้างให้พร้อมเรียบร้อยครับ ก็มาล้างอีกน้ำหนึ่งสองน้ำ ล้างน้ำเกลือครับ นี่ครับ มื้อนี้จะแกงเห็ดครับ รวมเห็ดเลยพี่น้อง ครั้งก่อนนี่แกงเห็ดอิหยังล่ะ เห็ดปวกเนาะ เห็ดปวกกับหยังล่ะพี่น้อง เห็ดปวกกับอิหยังน้อ เห็ดเผาะเนาะ เที่ยวนี้ก็จะมีเห็ดเผิ้ง เห็ดระโงก เห็ดเผาะพี่น้อง แกงใส่ผักติ้ว ใส่น้ำปลาร้าปรุงสุกแซ่บๆพี่น้อง โอ้ย รวมเห็ดมื้อนี้ครับ ช่วงนี้เห็ดหลายเนาะ อีสานบ้านเรา บ่ว่าแต่อีสานเนาะครับ ทางไหนก็มี ช่วงนี้ฝนตกพี่น้อง พากันหาเก็บเห็ดแซวเลย อยู่ในคลิปต่างๆนะครับ ตามเพจตามช่องต่างๆ เข้าป่าหาเห็ดนะครับ แต่ผมบ่ค่อยได้เข้าป่าดอกครับ ย้าน บ่เคยเข้าป่าปานใดเนาะ จักสิไปหาทางใดครับ แต่ที่ทำงานนะครับ มี อั่น ครูเพิ่นหาได้เห็ดเผาะเด้พี่น้อง เห็ดเผาะเห็ดปวก เดี๋ยวผมสิไปหาเห็ดปวกอยู่โพนแถวทีมงานนะครับพี่น้องนะครับ เห็ดงามๆเลยครับ เอาไปต้มก่อนนะครับนี่ครับ ได้ประมาณถาดหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ใส่เสื้อ โอ๊ะ กำลังสิอาบน้ำพี่น้อง กำลังสิอาบน้ำยุงก็กัดบาดนี้ครับ ก็เลยขี้คร้านใส่เสื้อ พอสิอาบน้ำนะ ขอเฮ็ดเห็ด เฮ็ดเห็ดเฮ็ดหยังแล้ว ล้างต้มแล้วก็จั่งสิไปอาบพี่น้องมื้อนี้ ยุงก็กัดแหน่ครับ โพกที่หัวนี่ล่ะ <laughs> จนหมาตื่นพี่น้อง หมาเห่าเจ้าของ <laughs> บ่ได้ถ่ายคลิปไว้แหมตอนนั้น นึกว่าเพิ่นเห่าอิหยังนะครับ น้องสามสีอายุเจ็ดเดือน แต่ว่าใหญ่ขนาดบ่แม่นงัวน้อยพี่น้อง นะครับ หลังจากนี้แล้วก็จะไปต้มครับ ต้มน้ำให้มันออกเนาะ เห็ดเผิ้งอีตันพี่น้องนี่ งามๆเลยครับ รสชาติบ่คือกัน เห็ดปวกก็จั่งหนึ่งเนาะ เห็ดเผิ้งก็จั่งหนึ่งนะครับ เห็ดเผาะก็จั่งหนึ่งรสชาตินะครับ นี่ครับพี่น้อง เอาไปต้มกับแกงเห็ดมื้อนี้ครับพี่น้อง รวมเห็ดครับ